ใหม่ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่สวนหลวงนะคะ อยู่ตรงโซนต้นไม้เนาะ นี่ก็จะดูกันว่า เราจะถึงร้านเรากี่โมงนะคะ ตอนนี้หกโมงสิบห้านะคะ มันกว้างมากเลยค่ะ นี่ค่ะ แต่ละร้านสวยงาม เราก็ต้องยอมนั่งอย่างนี้ค่ะ เพราะว่า เดี๋ยวคุณแม่จะขับให้ หนูว่ามันถ่ายไม่ได้อะ มันโดนเสื้อแม่ไปแล้วอะ นี่ค่ะ แล้วก็แต่ละร้านต่างๆก็สวยงามมากทุกร้าน ต้นไม้เยอะมากค่ะ ใครอยากได้ต้นไม้ก็รีบมากันนะคะ ก่อนที่ถึงวันที่สิบสองธันวานะคะ ก็จะไม่มาแล้ว นี่เราก็นั่งรถนะคะ โอ้ คนเยอะมากค่ะ นี่เป็นวันเสาร์นะคะ ฝรั่งกิมจูก็มีนะเนี่ย ใครอันนี้จะอยู่ช่วงที่แบบว่า ผลไม้เป็นเป็นพืชกินได้อะค่ะ ฝรั่งนู่นฝรั่งนี่ส้มนู่นส้มนี่ค่ะ นี่นะคะเราจะเดิน นี่มันก็มีแบบ ละมุดอะไร แต่ว่าร้านของเราเป็นร้านต้นไม้ที่ไม่สามารถกินได้ค่ะ อืม ร้านนี้นี่ก็มีทั้งถูกและแพงนะ แต่ก็แพงมันก็ คุณภาพคือดี ดีมาก นี่มันละเก็ดร้อยเดียวเองทุกคน หัวใจเศรษฐีห้าสิบบาท เล็บมือนางแปดสิบร้อยเจ็ด ทองอันนี้ก็จะเป็นร้าน เครื่องชามเบญจรงค์แปดสิบบาทเองนะทุกคนดีมาก ต้องกดอ่าอันนี้ก็จะเป็นสัตว์นะคะ เป็นสัตว์ร้านสัตว์นะน่ากลัวมาก ใครกล้าซื้อเนี่ยก็คือยอมใจ เห็นไหมทุกคนคนเยอะมากค่ะ อ่าเราก็จะมาหาตรงเดิม นี่ อืมก็จะประมาณนี้นะ นี่เรายังไม่ถึงไหนเลยเขาก็จะมีบริการก๊อกน้ำค่ะทุกคน อ่าเขาก็จะมีห้องนี้ คนเยอะมากค่ะ ข้างๆก็จะมีเฟอร์นิเจอร์เต็มเลย แล้วก็ถ่ายต้นไม้ให้ดู ราตรีสวรรค์ มีเทียนยุงเข็ม อุปกรณ์ขายต้นไม้ก็มีเพียบ แต่ช่วงนี้คนเยอะมากนะคะ ปั่นไม่ค่อยจะได้ เออ ต้องค่อยๆแทรกคนไปเรื่อยๆนะคะนี่ช่วงต้นไม้ซูมเข้าไปเลยค่ะ ก็สวยงามตามท้องเรื่องเลย ที่นี่มันจะเป็น ระบบระแบบวงกลมนะ ส่วนมากคนก็จะสเก็ตบอร์ดอะไรประมาณนี้มาเล่นสกูตเตอร์เพราะปั่นจักรยานเพราะทุกคนเดินไม่ไหวนะคะ เมื่อยเกิน
จอมคลู
จะมาคารุปัง มันคืออะไรอะคารุบอกที ต้องรีบปั่นนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันใกล้จะมืดแล้ว ปวดขาอะ